สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ แล้ววันนี้ก็ เอาน้องส้มเอ็มยูครับ ไป ดึงรถไถครับ รถไถคูโบต้าสี่สิบแรงมา ติดลมครับเดี๋ยวเป็นภารกิจที่ไปกู้นะครับ ไปครับต้านสองคนครับต้านมานั่งหน้าเลย เราไปดูว่ามันติดยังไงนะ ไปงั้นไปดูที่นาเลยครับว่ามันหลบยังไง นู่นครับหลังคาแดงๆอยู่นู่น โอ้ เออ มันหึ่มนะ มันหึ่มน้ำไหม มันหึ่ม อันตรายนะครับไถนาแบบไถนาโคกอ่ะ แล้วก็ทีนี้มันฝนมันมาฝนมันมาตลอดครับ ฝนมาไม่ขาดสักทีครับ ทีนี้ก็เลยทำให้แบบดินมันอุ้มน้ำเต็มที่ มันก็เลยอาจทำให้หล่มได้ครับ อู้ เออ ก็คือแบบดิ้นสุดๆอะ ก็คือดิ้นเต็มที่เลยครับแต่ไม่ขึ้นก็ดิ้นเต็มที่แล้ว เดี๋ยวพาไปดู ร่องรอยการดิ้นครับ เนี่ย ถ้าติด ถ้าติดแต่ทีแรกนะเรียกรถมาดึงนี่มันจะขึ้นง่ายเลยนะนี่คนเล่นดูดูดูคนเล่นเล่นเล่นเอาจนแบบ อะไรอะ ดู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 คนคนเล่นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเราไปดู เราไปดูก่อนว่าเขาเล่นอะไรกันบ้างครับ แล้วเราไปดู
โอ้นี่ไอก็ไอก็คือนี่
ฮะ
ไอ้โอ้ไอ้ไหนจังเลยเนี่ยไอ้แห้งไอ้เยี่ยวสิแตกยังมาขึ้นเนาะ
คน มันหึ่ม มันเป็นดินเหลียงๆแมนใช่เหลียงอมน้ำ
น้ำแล้วมันจะเป็นไส้เลี้ยง
แถวนี้นี่
ถ้าเราเกลียดด้วยกัน
ได้อย่าง
ไปขึ้นมาใหม่
มันลมแล้วนี่ นี่ลม ไม่ไทยคนอีกก้อนนี่
ไปหล่น
อืมมันลมย้อนได้ทำนี่ เรียนเร็วๆตัว
เนี่ยแล้วมันไหนกันหนัง
พาไปดูร่องรอยอารยธรรมครับ
ครับอยู่ตรงตรง
โอ้ คนเอาไม้มา งัดแล้วนี่
ก็ดีครับก็จะลิงอยู่
มันดีใจตั้งแต่หลุมนี้แล้วนี่
อ้อมมาหุ่นตันชี้ไปชี้ไปเดินนานเราถอยหลังไหม แม่โคกับมาอะไรนี่
ว่าบ่ได้แล้วตอนสลักนะ
แม่โคกับมาอะไรนี่
มันมีน้ำมันอมอยู่
มันหึ่มแล้วนี่ ดูครับเอาไม้เอาไม้มางัดแบบนี้ก็ถูกวิธีครับแต่แบบ งัดยังไงก็ไม่ขึ้นครับ เพราะว่ามันมันได้ยันท้องเรียบร้อยแล้ว ขอแล้วนะขอใช้ เดินหน้าไปพูดเราถอยหลังมาพี่ มันลมมาละส่วนนั้นนะ เลยกาว่ามันหลอกว่าเรือไก่แล้วเปียงน้ำมันแห้งๆไหม
มันแห้งๆใช้ได้อยู่
เออให้มันแห้งๆไงแล้วจังสิลงเกี่ยวได้เลยดิ
แต่โมนี่มันเป็นตมเนี่ยอยู่มันบรรลุม
เจ้าไถลงเลือกโพด เจ้าต้องเอาบางก็นี่ เจ้าไถลงเลือกกับมันนี่มันมันมันเลยลงเลือกเนี่ยมันลงเลือกมันหอดพื้นลมมันน่ะ
พูดตามเทียบว่า
มันหอดพื้นลมมันกับจังซี่จ้ะ มาแล้วครับตาลมันมาแล้ว มานี่มานี่มานี่มาพี่มาพี่ อย่าไปทางนั้นอย่าไปล่องนั่น ก็หยุดฟังสักวันแน่หยุดรถฟังเว้าสักวันแน่อย่าไปล่องไถเขาไถแล้วให้มาทางนี้
ลบ
ก็ฟังเขาเว้าสักวันแน่ จะถอยดวงดวงดวงเอารถ
ใครมันหล่อไง
ถอยมาพี่มาพี่ไป พี่เอออย่าไปล่องกลางๆหลายนั่นพ่อพ่อนั่นน่ะ อย่าโยมรู้ได้เนี่ย นั่นน่ะทางนั้นเนี่ยเหรอนั่น ขอใช้ขอเอา หาที่ก่อนครับ อยู่วะล่ะ เขาเกียร์ไปนะเปลี่ยนเกียร์ไปนะ ล้มเลยนะล้มแล้วนะไปเลยไป โอ้ยมันก็ขึ้นรถแล้วเนาะ โอ้ยสร้างมาสร้างดึงหมดเนาะ มันก็ขึ้นรถเลี้ยวสร้างมาสร้างดึงหมดอ่ะ นี่หลุมนะครับนี่เห็นไหม นี่ แป๊บเดียวเองครับนี่เห็นไหม เนี่ย รถคันนี้ประมาณสองตันกว่านะครับ หนักเอาการเหมือนกันนี่นี่
รอพี่เด้อรอพี่อยู่เด้อ รอพี่อยู่นี่
<laughs> รอพี่อยู่
เออมาไปเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวเรามันมันได้ยินข้ามอยู่หน่อย
เออ จะรอดไหมครับ โอ้เฉพาะคนขับก็น้ำหนักก็เยอะแล้วเฉพาะคนขับนะครับน้ำหนักก็ท่วมท้นไปแล้วนะครับ คนขับก็ร้อยยี่สิบโล บวกตัวรถเข้าไปอีกนะครับก็เยอะเหมือนกัน โอ้ เออว่าต้องไถเลือกอ่ะไถบางๆอ่ะเออว่าต้องไถเลือกไถบางๆอ่ะ ไม่ต้องห่วงครับรถยืนอยู่แบบนี้ไถได้สบายใจครับ นี่ติดก็ดึงครับ อู้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย รอดไม่รอดครับ นี่ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับจะรอดไม่รอด เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยครับเฮ้ย เอ้ยเรียบร้อยครับรอบสอง ว่าไหนล่ะตันเดี๋ยว เดี๋ยวตันตันที่ตัน
มันนี่เป็นแม่ไอ้ที่เลยนี่
ฮะ
เดี๋ยวรอบเดียวหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่มานี่มานี่
นี่มันตกบวกกันนะ
มานี่นี่
เขาว่าน่ะนะ
เนี่ยมาข้างเนี่ยมาเนี่ยมาข้างเนี่ย มาพี่มาทางพี่มาทางพี่ เออมานี่มาซื้อไอ้เนี่ยมาซื้อไอ้เนี่ยเนี่ยมาซื้อไอ้เนี่ยเนี่ยมาซื้อนี่ มาซื้อเนี่ย เนี่ย เออมาซื้อไอ้เนี่ยมา มาเลย มามา พอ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 
โอ้ย
เดี๋ยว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 มันสิล่มแล้ว ว้ายเรียบร้อยเลยนี่ เหมือนกัน ผมก็เกือบผมไม่รอดครับผมก็เกือบเอาตัวผมไม่รอดเหมือนกัน เดี๋ยว เอาเอาเอาดึงให้มีหรือปะ เออดึงมาเพี่
ไม่เห็นแล้ว
ฮะ
ไม่เห็นแล้ว
มันทำไมได้เหรียญแล้ว ผมเกือบไม่รอดครับเนี่ยเห็นไหม ผมก็เกือบไม่รอดครับ
โอ้ยใหญ่หลายสองร้อย
แม่โคมากวะเนี่ยนี่
ลมนึงเลยลมนึงเลยนี่
ฮะ ไปได้มันมีไปได้โยบวดไปเลยได้
เว้ยหนาไปทางพุ่นนะ
เออดึงถอยหลังไว้เนี่ย ติดรอบสองครับผมก็เกือบไม่รอด เนี่ย โอ้ผมลืมให้ตาลถ่ายให้เมื่อกี้อ่ะ เสียดายดิ